ชายแดนไทยกัมพูชากำลังสั่นสะเทือน เหตุระเบิดปริศนากลางป่าทำให้สังคมทั้งประเทศต้องหยุดแล้วถามว่า ใครกันแน่ที่อยู่เบื้องหลัง วันที่ 10 พฤศจิกายน 2568 เวลา 09.30 น กำลังพลของกองกำลังสุรนารีทำภารกิจลาดตระเวนตามปกติ บริเวณห้วยตามาเรีย อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ พื้นที่ที่เคยมีประวัติกับระเบิดฝังซ่อนมานับครั้งไม่ถ้วน แต่วันนี้มันไม่ใช่กับระเบิดเก่าอย่างที่เคยคิดอีกต่อไป เสียงระเบิดดังก้องตูมเดียวกลางป่า พื้นดินสั่นสะเทือน เศษดินปลิวขึ้นเป็นฝุ่นควันหนาทึบ ภาพแรกที่เห็นคือ จสอ เทิดศักดิ์สมาพงษ์นอนจมเลือด ข้อเท้าขวาถูกแรงระเบิดจนขาดสะบั้น ขณะที่พลวชิระพันธนา ล้มลงด้วยอาการแน่นหน้าอก หายใจติดขัดจากแรงอัดที่รุนแรงเกินกว่าระเบิดเก่าจะทำได้ เสียงวิทยุดังขึ้นลั่นๆ ส่งตัวตรงไปยังโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ เวลาแต่ละวินาทีคือการแข่งกับความเจ็บปวด แข่งกับความเป็นความตาย แต่เรื่องที่รุนแรงกว่า คือเสียงของประชาชนหลังเหตุการณ์นี้ อีกแล้วเหรอ จะต้องมีทหารเสียขาอีกกี่คน เสียงชาวบ้านชายแดนดังขึ้นทั่วทั้งพื้นที่ หลายคนตั้งคำถามหนักแน่นว่า เหตุนี้มันแรง สด และผิดปกติเกินไป ไม่ใช่ระเบิดเก่า ไม่ใช่อุบัติเหตุ ไม่ใช่สิ่งที่ควรปล่อยผ่านแล้วบอกว่า มันเคยมีอยู่แล้ว ประชาชนเริ่มพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ใครเอาระเบิดมาวาง ลอบเข้ามาได้ยังไง เส้นทางชายแดนถูกป้องกันมากแค่ไหน และเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดซ้ำอีกกี่ครั้ง ความโกรธ ความหวาดกลัว และความคับข้องใจก่อตัวเป็นพายุในใจคนชายแดน บรรยากาศตอนนี้ตึงเครียดแบบจับต้องได้ หน่วยงานความมั่นคงถูกกดดันให้ตรวจสอบเส้นทางชายแดนใหม่ทั้งหมด ประชาชนต้องการคำตอบ ต้องการความจริง ไม่ใช่คำอธิบายที่ฟังแล้วเหมือนเดิมทุกครั้ง เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้สังคมทั้งประเทศต้องถามว่า เราจะยอมให้ทหารไทยต้องสูญเสียแขนขาเพราะกับระเบิดปริศนาไปอีกนานแค่ไหน เสียงระเบิดอาจดับไปแล้ว แต่เสียงคำถามของประชาชนดังขึ้นเรื่อยๆ ดังขึ้นจนรัฐไม่อาจเงือบได้อีกต่อไป